แป๊บนึงลูกดูตัวอย่างเต้นโชว์โยนผ้ามา เย้ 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 ด้านหลังอาจจะไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ พอเมื่อกี้ฉีกขากระแทกพื้นปุ๊บ มีเสียงออกมาปั๊บ เอออย่าทำขวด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 ตกแล้วฮะอ๋อโอเค น้อง เมย์มาคลางลงฟังนะคะ ดูตัวอย่างนะลูก โอเคนะฮะ เออ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผมไม่รู้จักพี่มาก่อนผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ชื่ออะไร แต่เวลาผมมองหน้าพี่เห็นผมพี่แล้วผมรู้สึกสะดุดใจยังไงไม่รู้ครับ
ทำไมอะพี่
หัวพี่ฟูๆยังไงไม่รู้ น้องพร้อมไหมคะ เชิญครับ เดี๋ยวนะดนตรีไม่ต้องครางสดๆลูก เอาครางแบบที่เราเคยใช้ เชิญครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ปกติร้องแบบไหนลูก ปกติร้องแบบไหน เชิญครับ
โอ้ย
แฟนยังอยู่ด้วยไหมทุกวันนี้ เอาจริงๆที่เราเคยใช้เนี่ยเอ้ย โอ้ยแล้วก็ใส่ชื่อพี่ละเอ้ยพี่บอลขา พี่บอล เชิญครับ
โอ้ยพี่บ้านค่ะ
หนูมีปัญหาหลอดลมอะไรบ้างเนี่ยลูก ให้มันเสียงน่ารักเอ้ยพี่บอลขาพี่บอลขาแล้วก็จิกหัวพี่ด้วย ลุย
โอ้ยพี่บ้านค่ะ
จิกแรงๆลูก
โอ้ยพี่บ้านค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
อ้าวไม่ไหวไปค่ะ โอเคใช้ได้เดี๋ยวน้องเต้นกับนักร้องพี่สักนิดหนึ่งสิงโตนำโชคมา เดี๋ยวเต้นกับพี่สิงโตหน่อยลูก
I just wanna เป็นแฟน you ได้บ่ ได้บ่น้อง หวัดดีนนทบุรี สวัสดีครับ และเดินอยู่บนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตกใจมากเลยเนี่ยอยู่หลังเวทีฮะ โอ้ทำไมคนเยอะมากเลยฮะ อ่าแล้วไม่กลับบ้านไม่กลับช่องกันเลยครับผม
เดี๋ยวมึงมึงตกใจทำไมนี่วัด
เฮ้ยจริง
นี่วัดไม่
ตกใจจริงๆพี่บอล
นี่มางานวัดไม่ใช่มาเที่ยวหมอนวดมึงจะตกใจเพื่อ
มึงก็พูดจาในวัดในวา
จัดมา
มีหมอนวดไหมฮะที่นี่
แน่
หยอกหยอกหยอก music มา เฮ้ แม่แก้มนวลและเดินอยู่บนหาดทรายลูกสาวไทยคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่า
เอาโดนอก
โดนอกโดนใจขอสารภาพตามโซ่ตามตรงหน้าอกลงลงลงเลยว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานถ้าได้มีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มา
เอาผม
ยกมาแล้ว I just wanna เป็นแฟน you ได้บ่ โอ้นั่นน่ะรู้ว่าเราแค่เป็นบ่ได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตกลงเพราะน้องตัวเต้นโดดีดงเดี๋ยวเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมเก่งมกเก่งมกเต้นโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตกลงเพราะลงตัวเต้นโดดีดงเดี๋ยวเห็นหน้ามนหาลังเถือกะเก่งมกเก่งมกเฮ้ยเย้
คนมีความสุขส่งเสียงมาเว้ย
โอ้โหชื่อจาง รีบโซโล่
เฮ้เฮ้
เยี่ยมเลย
ไอ้ยะ
I just wanna เป็นแฟน you ได้บ่ โอ้นั่นน่ะรู้ว่าเราแค่เป็นบ่ได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่า
ชอบหมอนวดชอบหมอนวด เที่ยวหมอนวดมันชอบหมอนวดมันเที่ยว มันชอบ มันเที่ยว มันชอบ ตักชอบเที่ยวชอบเที่ยว มันชอบ
ใช่หมอนวด อะไรฮะ ใช่หมอนวดปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
หมอนวดไหนจะมาถือลูกโป่งอย่างนี้เลย ขอบคุณมากครับ
โอเค อ่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อพี่
ทำไม
หน้าตาอย่างพี่คือใช้ดอกกุหลาบกับผม
ทำไมมึงจะเอาม้าจากเขาไงเวน
ถ้าเกิดพญาม้าเออใช่ อะไรฮะ รับลูกโป่งด้วย หน้าตาพี่ไม่ให้ดอกไม้กับผมเลยนะอ่าโอเคโอเคโอเคโอ้น่ารักจริงๆซึ้งใจนะซึ้งใจซึ้งใจ
น้อง อันนี้เขาพูดอยู่อย่าเพิ่งเต้นลูก
โอ้โห น่ารักน่ารัก
ชอบเต้นเหรอ น้องขึ้นมานี่น้องขึ้นมาพี่หน่อย น้องขึ้นมานี่น้องน้องขึ้นมา น้องพี่ขอเชิญ พี่ขอเชิญ น้องขึ้นมาหาพี่ น้องขึ้นมานี่
มึงดูดีๆนะไอ้บอล ถ้าเกิดพาน้องคนนั้นขึ้นมาเนี่ย
ทำไม
ไอ้เฮียมันจะกัดคอกูไหมเนี่ย ดูดีๆนะ ทุกคนฮะ ผมเองนะครับผมมั่นใจเลยนะว่าทุกคนนะฮะที่นี่ต้องรู้จักกับผมนะครับ
คุณคือใคร
ตั๊กท่าทรายครับผม
นี่ตักท่าทราย
และอีกหนึ่งชื่อนะฮะก็คือ ผอมเป็ดพะโล้ครับผม
ผู้แข่งสวัสดีพี่โก้
อ๋อหยอกพี่หยอกครับผม
สวัสดีพี่อ้วนด้วย สวัสดีผู้พัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับหยอกเลยพี่
ผมผู้พันผู้พัน ผู้พันครับ
พี่ ขึ้นมาตบผมเลยพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้พันผู้พันผู้พัน
สวัสดีครับผู้พัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป ไปให้เขาตบด้วยมือทะลึ่งแล้วเดี๋ยวก่อน
ตบรางวัลเหรอ
ตบปากดิ
อ่ะไหน โอ้โห
เดินหน้ามาน้องแพรว เดี๋ยวรอแป๊บนึง ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอมมี่ อะไรนะ ชื่อเอมมี่
เอมมี่เหรอ เอ่อ
เออ
ชื่ออะไรครับผม ฮะ
แฮร์รี่
แพรรี่ แม่ แพรรี่หุ่นยังก็แพรปลา
ปากคุณนี่จัดจ้านมากเลยนะ
น่ารักอะลูกสาว
โดนลุมโซมาป่ะฮะทำไมผมถึงได้ยุงแรงนะ
มันเป็นเทรน
เทนบ้าอะไร
เอาเอาเอาแมสออกหน่อยลูกเอาแมสออกเอาแมสออกให้แม่ดูสิคะลูกสาวเร็วๆลูก
เออ โอเค เอ้ยใส่ต่อได้ไหมครับผม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
สวยสวย
โอเค เอาแมสออก ชื่ออะไรชื่อเอาชื่อเล่นชื่ออะไร
แพร
น้องแพรแล้วชื่อจริง
แพร
ชื่อนายแพรเหรอ
ป้าน่ะ ชื่ออะไรฮะชื่อจริง
ชื่อน้องแพร
เหรอ
เอางี้ดีกว่า
นึกว่าชื่อกัปนาท
ผู้หญิงบ้านป้าชื่อกัปนา
ไอ้หยอกหยอกหยอก
เอางี้หนู ขอดูลีลาท่าเต้นเซ็กซี่แต่ละคนเลย
อ่ะ
เริ่มจากน้องแพรวก่อนเลย
เชิญครับสาวสวย
ดนตรีมา
สุดยอดในวัดกูก็ทำได้ไอ้บอล กูคนจริง
กูให้เขาเต้นกูไม่ให้มึงเต้น
สามวันแล้วบอลเลย
สามวันนี่คือทำงาน
เมียไม่ให้เอามาสามวัน สัตว์สกิดไม่ได้สกิดเตะ
เราเราพูดเรื่องจริงด้วย
ไล่ออกจากห้องตลอด
อันนี้อันนี้บางท่านผมว่าทุกท่านอ่ะ ดูแล้วก็ดูรายการพวกเราแล้วก็ติดตามถ้าใครรู้ลูกสาวคุณตั๊กบริบูรณ์ชื่อ น้องบิลีฟ ผมบอกเลยว่าน้องบิลีฟเป็นเด็กมีบุญมาเกิดนะ
อ่าใช่
กี่ขวบแล้วน้องบิลีฟ
แปดขวบตอนนี้
แปดขวบถ้าเป็นเด็กคนอื่นแปดขวบก็ป้าป้ามาม่ากินข้าวไปเที่ยวลูกสาวนะแปดขวบ
ที่มาพูดทั้งหมดนะฮะเชื่อไหมฮะเชื่อไหมครับว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะ แปดขวบแล้วลูกของผมฮะยังโอ้แอเลยครับผม อยากดูน้องเขาเต้น
หนู ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลย ลีลาแบบเซ็กซี่เอมี่จัดมาเพราะหนูแต่งตัวได้เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเลยแต่งตัวอย่างเงี้ย
นี่
ผู้หญิงคนนี้นะสวยแบบดั้งเดิม
ดั้งเดิมยังไง
ดูดิดั้งเดิมๆเลย ดั้งเดิมๆเลยไม่มีการเสริมดั้งเลย
แหม ใครจะไปสวยล่าสุดฮะ พาภรรยาน้องเอลซี่ กำลังฮิตไงเทเลยปากมาสด้าปากกระจับพาเมียไปฉีดมาครับเอามาโชว์ผม
ใช่
ปากอย่างเงี้ยฉีดมา นี่พี่บอล
ฉีดมาผิดฮะ ฉีดมาผิดนะฮะฟันเลยเงิงครับผม
ให้ฉีด ให้ฉีดปากกระจับไปฉีดปากกระเทียมมา
ดูน้องเขาเต้นหน่อย
ขอดูลีลาท่าเต้นแบบเซ็กซี่ดนตรีมา
เฮ้ย
หนู
ไม่สุดว่ะ
หนูลอง แพรรี่ มาหาแม่สิลูก อย่าให้เสียชื่อนะคะ รู้ไหมครับแพรรี่ จัดมาลูกแบบเซ็กซี่ค่ะคุณสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อน เซ็กซี่จริงๆแต่เมื่อกี้นี้ชูแขนขึ้นมา กูเห็นขนจักรแร้ของมึง
ฮอร์โมนสาวไอ้ไฟ
เหรอ
เออ
แม่งเป็นคราบดำเลยนะเว้ย ไฟแม่งส่องเข้าตากูเมื่อกี้นี่กูเห็นชัดเจนเลยบอล
ฮอร์โมนสาวค่ะ
เพื่อนพี่หลุยมาเนี่ย
เนาะ คนจีนคนจีนชอบเนาะ เอางี้ดีกว่า ไอ้ตั๊ก
ว่ามาลูกพี่
มายืนเป็นเสา
โอเคมา
เดี๋ยวแป๊บนึงบ๊อบบี้ดีกว่าบ๊อบบี้ก่อนเลย
ครับ
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้เป็นเสา น้องแพรรี่ รูปไร้ให้เต็มที่ เดี๋ยวหนู หนูคู่กับพี่ หนูคู่กับพี่ แบ่งให้ลงตัว อันนี้ลงตัว
ลงตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ นี่ลงตัวเลยนะเพื่อน
ตามมึงขาดหรือเปล่าวะ
ไอเวรตาไม่ใช่มะขามเทศ
อย่าเอาฮาดิบอล พี่บ๊อบบี้แม่งก็ได้ของดีๆไปมึงก็ได้ของดีไป
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเอางี้ตกลงน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวก็แตกกันเรื่องผู้หญิงเอาพี่มานี่
ครับ มีวงแตกในงานเนี้ย
ผมรู้สเปคคุณ
ก็ใช่ไงเสื้อดำด้วยน่ะ
โอเคเสื้อดำชอบโอเค
เออ เสื้อดำ
จบ ชอบผมรู้สเปคคุณ
ได้
โอเคเอางี้เดี๋ยวก่อนนะเอางี้เดี๋ยวจะได้ไม่ตีกันอ่าอันนี้ของผมก็ได้อันนี้ของผมเดี๋ยวของผม
ครับ
อ่าบ๊อบบี้
อ่าโอเคใช่เลย
อ่าเสื้อดำ
ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่ามึงดี
น้อง หุ่นน้องอย่างนี้สามพันไปกับพี่ไหม
ของกูน้อง มือหนึ่ง มือหนึ่ง ไปจากกูซะ
ผม
ไปเต้นโชว์ เต้นโชว์พี่
เอางี้ เดี๋ยวน้องเอมมี่เต้นกับพี่บ๊อบแล้วเดี๋ยวหนูเต้นกับพี่ตั๊ก
ฮะ
คนนี้ไงเต้นกับคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยไม่ไม่ผมชอบของแปลก น้องอัศวินเดี๋ยวเต้นคู่กับพี่
ผู้หญิงบ้านป้าชื่ออัศวิน
กูเป็นนักรบไง นักรบไงอัศวิน
หนู รูปไม้ให้เต็มที่ดนตรีมาเอามาหลบพี่ ลุยลูก เต้นรูปไม้แบบโคโยตี้
เดี๋ยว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 มึงต้องรอคิวก่อน คือเขาก็บอกว่าคู่นี้ก่อน อ่ะคู่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่บอลเขาจะเป็นคนบอกว่าอ่ะคู่ที่สองค่อยเต้น รอเขาบอกชื่อของคุณก่อนนี่ก็ เงียนเต้นเหลือเกิน
อยากเต้นเหลือเกิน
อ๋ออยากเต้นเหลือเกิน แม่คุณบุญช่อง
รอสักครู่นะลูกนะ เดี๋ยวพอเลิกดูเสร็จปั๊บรอบคอนเสิร์ตเสร็จปั๊บผ่านเซเว่นไหมลูก ไม่ผ่านเหรอถ้ายังไงอ้อมรถผ่านนิดนึงนะลูกนะแวะเข้าเซเว่นซื้อยินเหล็กโกนหนวดนะลูก รู้ไหมคะลูกนะโกนหนวดนิดนึงนะคะโอเคค่ะ
แม่บ้านมีหนวดใช่ไหมเนี่ย
ดนตรีมา ฮะ อะไรนะคะ เขินใช่ไหม หนูมากับผัว
ไหนผัวอยู่ไหน
คนไหนผัวหนู
ผัวอยู่ไหน พี่ผมขอได้ไหมพี่
คนละคนเฮ้ย ไอ้ตั๊ก
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้คนไม่เยอะจัดไง
คนละคน
เมียพี่ปะเนี่ย ไหนผัวครับ ผัวใส่โบสีชมพู
แม่
นี่ก็ตามใจเมียเหลือเกิน เมียบอกให้ใส่อะไรก็ใส่ ไม่ดูหน้าตัวเองเลยนะพี่ น่ารักจริงๆเชียว
แต่นี่มึงปากกากัดขึ้นเยอะมากเลย เนาะ คุณตั๊กมายืน
โอเค
หนูเป็นโคโยตี้รูปไร้ได้เต็มที่ดนตรีมา ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
เด็กมันยั่วกู
เราเป็นสาวเราต้องยืนนิ่งๆเข้าใจไหมครับ
อ๋อโอเค ทราบครับพี่
ดนตรีมาเลย ทำไมพ่อเป็นพิตาบีนเนี่ย
น้องก็น่ารักดีหยอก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 
เล่นหน้า เอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งลง น้องแพรไอ้น้องอามี่มานี่ลูกแล้วก็น้องแพร
น้องแพร
ในเมื่อขึ้นมาแล้ว พี่ไม่ให้หนูลงมือเปล่า แบกลำโพงลงด้วยไป
ลงไปเลยไป
หยอกเล่น เอางี้ คนละห้าร้อยโอเคไหมลูก คนละห้าร้อยถือว่าเป็นน้ำใจโอเคไหม ฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เขาไม่เป็นไรแล้วหนูเอาไหมห้าร้อยอ่ะ เอาไงเขาไม่เอานะเขาไม่เอาห้าร้อย
เอาพันหนึ่งค่ะ
อะไรนะ
เอาพันหนึ่ง
เอาพันหนึ่งเอานี่ก็กระเทยเหรอ ตายแล้ว ตายแล้วดูซิว่านี่กระเทยเยอะจังเลยอ่ะ
ยัวเยียมากที่นี่
ชอบจังเลย
ยัวเยียเลย
อย่าบอกว่าพวกกูนะมึง
เออ
เอ่อหนูถ้างั้นพี่มอบให้หนูห้าร้อย
อ่าฮะ
เพราะว่าวันนี้ลูกชายเจ้าของกองสลากพลัส ลูกชายคุณน็อต
คุณน็อต
มาเที่ยวด้วยเขาชอบพวกเราก็เลยมาเที่ยวด้วยขออนุญาตคุณน็อตมาเที่ยวกับเรา
เอาเหรอ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงมากเลย
มอบให้กับน้องแพรวห้าร้อยแล้วกันเนาะ
อ่า
โอเคครับผมขอเชิญขอเชิญลูกชายเจ้าของกองสลากพลัสครับ
เออ
เดี๋ยวมอบ มอบให้น้องแพร
เออ เหมือนจะเป็นสับปะรดด้วย
ผมก็ดีไม่ต้องพูด ไอ้เหี้ยกางเกงถึงลิ้นปี่เลยนะ ขอบคุณน้องแพรน้องแอมเอ่อน้อง
อามี่
อามี่ขอบคุณมากหนูอย่าเพิ่งลงมานี่
ขอบคุณครับน้องแพร